ปัจจุบันโลกโซเชียลได้กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวัน การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างไร้ขีดจำกัด กลับกลายเป็นดาบสองคมในการเข้าถึงความเสี่ยงและอันตรายอย่างรู้เท่าไม่ถึงการเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดเครื่องสำอางและอาหารเสริม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงถึงแสนล้านบาท แต่ทราบหรือไม่ว่ากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ผิดกฎหมายและโฆษณาเกินจริงจึงทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากได้รับผลกระทบจากการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ส่งผลให้ภาครัฐจำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลในการติดตาม ตรวจสอบ แต่ก็ยังไม่ทันต่อการแพร่กระจายอย่างไร้การควบคุม ของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐานนี้ ส่งผลให้ประชาชนผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นมีโอกาสเกิดอาการไม่พึงประสงค์ ตั้งแต่การระคายเคืองเพียงเล็กน้อย จนถึงระดับเสียชีวิต ดังที่เป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวัน
ป้าเป็นเบาหวานลูกก็ไม่อยากรบกวนลูกหลานนะเวลาไปรักษาที่ก็ต้องใช้เวลาต้องมีคนพาถึงลูกๆก็ไม่ค่อยว่างทำงานกันเพ่เลยไปกินเสือยากินเองมั่งถึงข้างบ้านเขาแบ่งมามั่งเวลาเขาได้เยอะๆอันค่ะบางทีก็เสือยามาต้มกินมั่งเขาบอกว่ากินดีแต่ว่าก็เบาเบาหวานก็ลดนะลูกนะ
ค่ะ เคยใช้ลิปสติกและอายแชโดว์ตาตาที่ซื้อจากตลาดนัดค่ะ เพราะมันมีให้เลือกเยอะมากก็เลยซื้อบ่อย แต่ว่าก็ไม่เคยตรวจสอบผลิตภัณฑ์เลยสักครั้ง เพราะไม่รู้จะไปตรวจสอบที่ไหน ก็พอรู้มาบ้างค่ะว่าผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยมันอันตราย แต่ว่าเราก็เลือกดูตัวที่เราคิดว่าน่าจะปลอดภัยและราคาไม่แพงมาก พอเราลองเอามาใช้ดูเออเราไม่แพ้ไม่เกิดอันตรายก็เลยไม่กลัวค่ะ
ประสบการณ์จากผู้ใช้จริงเหล่านี้ คือตัวอย่างความเสี่ยงที่ผลิตภัณฑ์ด้อยมาตรฐานมากมายเล็ดลอดกรอบกฎหมาย และก้ำกลายชีวิตประจำวันของคนไทยในปัจจุบัน ยิ่งง่ายในการสั่งซื้อ ยิ่งเสี่ยงต่ออันตรายแฝง คุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนคงจะปลอดภัยยิ่งขึ้น ถ้ามีเครื่องมือหรือเครือข่ายในการร่วมด้วยช่วยกันดูแลประชาชนให้ห่างไกลจากอันตรายในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายและไม่ได้มาตรฐาน ที่เกลื่อนตลาดและสะพัดอยู่ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้
ตาไวก็คือเครื่องมือและระบบการจัดการความปลอดภัยด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพและการโฆษณา ที่อาศัยความร่วมมือระหว่างภาคประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ โดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย
โครงการตาไว for Health นะครับเป็นโครงการที่ทำงานเพื่อผู้บริโภคด้านการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ เราดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในขณะนั้นนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา ศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เขตบริการสุขภาพที่ สิบ และ สิบสอง ครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ โครงการของเราต้องการให้แอปพลิเคชันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เราจึงได้ทำการพัฒนาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ในครั้งนี้เราได้รับการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขครับ
การทำงานของโครงการตาไว for Health แบ่งออกเป็น สาม ส่วน คือ หนึ่ง ระบบแอปพลิเคชันตาไว for Health ซึ่งมีการพัฒนาปรับปรุงระบบการรายงาน อาการไม่พึงประสงค์ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน โฆษณาเกินจริงของผลิตภัณฑ์ต้องสงสัย โดยระบบนี้จะออกแบบให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น ปัจจุบันพัฒนาสู่เวอร์ชั่นที่ สองจุดศูนย์ สอง ระบบเครือข่ายตาไว ประกอบไปด้วยหลายกลุ่มคนที่ช่วยกันสอดส่อง ดูแลความปลอดภัยจากการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ อาทิ เภสัชกร บุคลากรทางการแพทย์ อสม อย.น้อย ทำงานเชื่อมต่อกันอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ส่งรายชื่อผลิตภัณฑ์ต้องสงสัย ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งข้อมูลนี้จะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเครือข่าย เพื่อตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องของข้อมูล และข้อมูลที่ตรวจสอบแล้วจะถูกส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค หรือทำการตรวจสอบผลิตภัณฑ์และดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และจากการดำเนินงานของโครงการตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ทางโครงการได้อบรมพัฒนาและเพิ่มเครือข่ายผู้ใช้งานระบบขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คน และได้รับรายงานอาการไม่พึงประสงค์ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน และผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเกินจริง จำนวนสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ฉบับ สาม โครงการตาไว for Health ยังนำข้อมูลจากฐานข้อมูลที่ได้ไปพัฒนาเป็นสื่อเพื่อผู้บริโภคในรูปแบบต่างๆ โดยมีคณะกรรมการกลั่นกรองและตรวจสอบสื่อ ก่อนนำไปเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆของตาไว for Health ปัจจุบันทางโครงการตาไวได้จัดทำสื่อเพื่อผู้บริโภคทั้งหมด สิบสอง ชิ้น เป็นคลิปวิดีโอ หก เรื่อง และอินโฟกราฟิกอีก หก เรื่อง ซึ่งกำลังทยอยเผยแพร่ในช่องทางต่างๆของตาไว
ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันตาไวนะคะก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสค่ะ เราใช้รายงานนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต้องสงสัยนะคะ กับโฆษณาเกินจริงเป็นหลักนะคะ แล้วก็ในส่วนของเภสัชกรโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของการรายงาน อาการไม่พึงไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะ
ก็ได้ใช้ในส่วนของตาไวก็คือรายงานปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของรายงานอาการไม่พึงประสงค์ ในส่วนโฆษณาก็มีการรายงานในโฆษณาที่ชวนเชื่อหรือเกินจริงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะเหมือนในส่วนตัวเนี่ยก็เคยรายงานเกี่ยวกับเรื่อง Magic Skin นะคะซึ่งเราได้ลงทีมในส่วนของสสจเนี่ยค่ะได้ลงไปค้นหาผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเครือข่าย Magic Skin ที่เป็นปัญหาแล้วเราก็มารวบรวมในตาไวค่ะซึ่งเราจะได้เห็นถึงว่าผลิตภัณฑ์ Magic Skin ที่เป็นปัญหาอยู่ในของจังหวัดพัทลุงเนี่ยเยอะมากค่ะแล้วก็อย่างเช่นยังมีในส่วนของร้านชำอะค่ะคือพัทลุงมีการตรวจสอบเฝ้าระวัง ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เป็นปัญหาในร้านชำ ก็เข้านำสู่ในการรายงานในตาไวด้วย
ก็ประโยชน์ของตัวเว็บแอปพลิเคชันตาไวนะคะ ก็ขอแบ่งเป็น สอง ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือประโยชน์กับผู้ปฏิบัติงานนะคะ อย่างในส่วนของเภสัชกรโรงพยาบาลเองเนี่ย ตัวเว็บแอปพลิเคชันตาไว for Health เนี่ยเป็นเครื่องมือหลักสำคัญที่ช่วยงานเราได้อย่างมากเลย ในการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ และในส่วนของประโยชน์ต่อประชาชนเลยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัยหรือว่าโฆษณาเกินจริงได้ค่ะในส่วนที่อยากให้ตาไวพัฒนาต่อนะคะ ก็คืออยากให้ขยายเครือข่ายผู้ใช้ไปทั้งประเทศเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ทราบมาก็คือยังเป็นการนำร่องใช้อยู่แค่ในบางจังหวัดอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถขยายฐานผู้ใช้ไปทั้งประเทศได้นะคะ ตัวข้อมูลที่ได้ก็จะมีปริมาณมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในส่วนของการดำเนินงานในด้านสาธารณสุข แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนซึ่งเป็นผู้บริโภคเองด้วยค่ะ
ผลจากการมุ่งมั่นพัฒนาระบบรายงาน เครือข่าย และสื่อเพื่อผู้บริโภค ตาไว for Health จึงได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรมดีเด่น งานประกวดนวัตกรรมซอฟต์แวร์ด้านสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลผลงานวิชาการดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการประชุมวิชาการ และมหกรรมการแสดงผลงาน หนึ่งร้อย ปี การสาธารณสุขและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นการการันตีได้ว่า ตาไว for Health คือประตูบานสุดท้ายที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันตรายให้กับผู้บริโภค จึงนับเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยประสานการทำงานของภาครัฐ ร่วมกับภาคประชาชน และไม่เคยหยุดยั้งในการพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อส่งต่อเป้าหมายการมีสุขภาพที่ดี และปลอดภัยอย่างทันท่วงทีให้กับคนไทยทั้งประเทศต่อไป อยากให้คนไทยตรวจสอบมั่นใจก่อนใช้ผลิตภัณฑ์